อ่ะโอเคครับผมก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ ตัวชุดคำสั่งเนาะของตัว Step Motor ครับอ่ะเรามาต่อตัวนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป เขียนโปรแกรมควบคุม Step Motor เนาะอ่ะเราจะต่อให้มันครบเลยเนาะก็คือตัวนี้นะครับอ่ะ Limit Switch นะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ Limit Switch เราเอาไว้อะไรครับเราเอาไว้เป็น เซนเซอร์เนาะเราเอาไว้เป็นตัวตรวจจับอ่าเป็น limit ตัวตรวจจับของตัว stepper เนาะอ่าให้มันอะไรครับให้มัน ถอยมาชนเนาะเพื่อที่จะเซตค่าให้มัน กลับไปตำแหน่งที่เราต้องการเนาะโอเคครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคครับเรามาดูของจริงกันเนาะอ่ะก็จะเป็น limit switch ตัวนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับเห็นไหม อ่า limit switch ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรครับอ่ะมันทำหน้าที่ detect นะก็คือตรวจจับเนาะตรวจจับเวลาอะไรครับของเรามีตำแหน่งตัว เครนเนาะอ่าเครนเรามาเคลื่อนที่มาชนตรงนี้ครับอ่ะเราก็จะไปเขียนโปรแกรมแล้วว่าเมื่อเมื่อเครนตัวนี้มันถอยมาชน limit switch นี้อ่ะ ให้มันทำงานอย่างไรอะไรต่อเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันนะครับอ่ะนี่ก็คือ limit switch เนาะอ่ะเมื่อเราอยากอะไรครับเมื่อเราอยากเอ่อ วาง position การทำงานอื่นๆที่ไหนเนาะเราก็เอา limit switch ไปวางไว้เนาะเพื่ออะไรครับเพื่อรับค่ามาเพื่อรับค่า limit switch มาแล้วก็อะไรครับให้มันไปสั่งการอัน อีกกระบวนการหนึ่งเนาะหรือว่าอีก process หนึ่งเนาะอ่ะอันนี้ก็คือประโยชน์ของ limit switch เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปต่อเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดภาพก่อนนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคครับเราจะมาเริ่มต่อกันเลยเนาะอ่ะในการต่อครั้งนี้ครับสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือเอ่อหัว connector ตัวเมียเนาะอ่ะอันนี้เป็นตัวผู้นะครับสีแดงสีเหลืองเนาะอ่าตัวผู้อันนี้แล้วก็เอาตัวเมียมาเลยครับมา ย้ำใส่สายไฟเนาะอ่ะโอเคครับผมก็จะต่อตามนี้เลยเนาะอ่ะเรามาดูวงจรกันครับ อ่าวงจรก็มีแค่นี้เองครับอ่าเพราะว่าอะไรครับมันเป็น input เนาะอ่ามันเป็นเหมือนสวิตช์ไฟตัวหนึ่งเนาะอ่าที่อะไรครับ detect เข้าตัว input นะครับอ่าโอเคอ่ามันก็จะไฟใช้ไฟอะไรครับ input เราแบบ sink เนาะ ของเราแบบ sink เราก็ต้องใช้ไฟลบใช่ไหมครับอ่าลบยี่สิบสี่โวลต์นะอันนี้อ่า ก็คือไฟศูนย์โวลต์นั่นแหละอ่า ลบยี่สิบสี่อ่าโอเค เดี๋ยวนะ อันนี้ไฟศูนย์โวลต์ของ power supply ยี่สิบสี่โวลต์นะครับอ่าโอเคตัว limit switch นี่สามารถใช้ไฟห้าโวลต์ก็ได้นะยี่สิบสี่โวลต์ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นแค่หน้า contact เฉยๆเนาะหน้า contact ปิดเปิดเฉยๆอ่าแต่ในกรณีนี้เราจะต่อใช้งานเข้ากับตัว PLC เนาะอ่าแล้วก็ต้องใช้ยี่ไฟยี่สิบสี่โวลต์ที่เป็นศูนย์โวลต์เนาะอ่าไฟศูนย์โวลต์เนาะของ power supply ยี่สิบสี่โวลต์นะครับอ่ะผมจะต่อตามนี้เลยนะก็คืออะไรครับสีขาวใช่ไหมเห็นไหมสีขาวก็ไปเข้าอะไรครับเข้า power supply ใช่ไหมศูนย์โวลต์อ่าก็คือตัวนี้เนาะของเราศูนย์โวลต์ตรงนี้เนาะอ่าเห็นไหมครับนี่นะอ่าสีเทา สีน้ำเงินก็มาเข้า PLC นะครับอ่าโอเคเข้าขา เอ็กซ์ สิบห้า เลยนะตามนี้เลยนะครับอ่าเพราะว่าเรา อ่าได้กำหนดทุกขาไว้แล้วเนาะอ่าเราจะเข้าตาม ขาที่อ่าโชว์ไว้เลยนะครับก็คือขาสิบห้าเนาะอ่าโอเคผมก็จะเริ่มตัดสายเลยครับอ่า สีขาวกับสีน้ำเงิน เริ่มวัดสาย ระวังด้วยนะครับ ก่อน wiring ทุกครั้งเราต้องเอาเบรกเกอร์ลงด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆ จะได้เห็นเนาะ นี่มันจะบังนิดนึง จัดสายก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอา cable tie รัดดีๆนะครับ โอเค อันนี้จะเข้า Input นะครับปึ๊บ ตัดไว้ก่อน ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะมาเข้า ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ที่เป็นศูนย์นี่เนาะ ไฟศูนย์โวลต์เนาะ ตัวสีขาวจะเข้าศูนย์โวลต์เนาะ ที่เรา เอามาอะไรครับ เอามาจัมป์เป็น connector ตัว terminal ไฟศูนย์โวลต์เนาะ โอเค น่าจะ มีปัญหาอะไรเนาะ เทียบก่อน โอเคครับ ผมได้สายไฟทั้งสองแล้ว ผมก็จะทำการอะไรครับ ทำ connector เลยนะ เข้าหัวเลยนะครับ แล้วก็ตัด สายไฟเนาะ แล้วก็ตัดให้ยาวประมาณนะครับ สายไฟเรา โอเค ในที่นี้เราจะ เอาให้มันยาวนิดนึงครับ เพราะว่าเราจะพับครึ่งเนาะ เราจะพับตรงที่เป็น ลวดเนาะลวดข้างในนะครับเพราะอะไร เพราะทำให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ ทำให้มันใหญ่ขึ้น มันก็จะมีอะไรครับ พื้นที่ในการบีบรัดดีขึ้นกว่าเดิมเนาะทำให้มันแน่นเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่พับมันอาจจะหลุดได้นะครับ เวลาเราย้ำเข้าไป เพราะว่ามันสายเล็กเนาะ ผมก็จะใช้สีอะไรครับ สีแดงกับสีเหลืองใช่ไหมมันตรงนี้เลยเนาะ สายสีขาวก็สีแดง สายสีน้ำเงินก็สีเหลืองเนาะ แดงเหลือง อ่ะโอเค สายสีขาวสีอะไรครับ สายสีขาวคือสีแดงเนาะ ดูด้วยนะครับ เช็คดูด้วยเนาะ มันจะมีพลาสติก มันจะมีอะไรครับ มันจะมีพลาสติกอะไรครับ เราต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าอะไรครับ มันจะมีเหล็ก เหล็กมันจะอยู่ข้างในนะ อ่า เราต้องไปอะไรครับ เราต้องไปกดตัวข้างในเนาะ ถ้ามากดตัวป้องๆนี้มันจะไม่ใช่ ตัวป้องๆแบบนี้มันจะไม่มีเหล็กนะครับ อ่า เราต้องไปกดป้องนี้เนาะ ป้องที่มันยุบๆลงไปอย่างนี้เนาะ อ่า โอเค โอเคแล้วผมก็จะบีบเลยนะครับ อ่ะกดลงไปแน่นๆนะครับ กดลงไปให้สุดให้จำเลยนะ อ่ะโอเค ผมได้มาแล้วนะครับช่วงนี้แน่นเลย โอเคนะ สีขาวได้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นสีเหลืองสายสีน้ำเงิน connector สีเหลืองเนาะ อ่า กะระยะดีๆโอเค กำเข้าไปแน่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันขาดนะกำเข้าไปสุดเลยนะก็ได้ อ่า อ่าโอเคครับแน่นแล้วได้แล้วครับสองตัว โอเคครับผมได้มาแล้วนะทั้งสีเหลือง แล้วก็สายสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวครับอ่าโอเคผมก็จะต่อเข้าเลยนะอ่า สีน้ำเงินก็เข้าสีน้ำเงินอ่าสีแดงก็เข้าสีแดงเลยครับ หัวมันจะจะฟิตฟิตนิดนึงนะครับอ่า โอเค สีเหลืองก็เข้า ไป โอเค อ่าสายสีขาวเรามาเข้าอะไรครับไฟศูนย์โวลต์ใช่ไหมอ่า อาจจะโผล่มานิดนึง เอาไว้ข้างนอกก็ได้ตัวนี้ โอเค ผมจะเอาสายเดิมออกมาก่อนนะ ผมจะเอามันเข้ากันนะหัวเดียวกันนะครับ นี่นะผมเอาสายเดิมออกมานะครับเพราะว่ามันอะไร ช่องมัน ไม่ค่อยมีที่ว่างเนาะเราอาจจะวิ่งสายไฟมาเส้นนี้ทางนี้ก็ได้นะครับปึ๊บมาเข้าตรงนี้ก็ได้นะเข้าข้างหลังนี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร โอเคครับ จัดสายนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับสายสีขาวเข้าอะไรครับเข้าตัวนี้เรียบร้อยเนาะตัวนี้ ศูนย์โวลต์ใช่ไหมครับสีขาว เรียบร้อยแล้วนะครับของผมต่อไปอะไรครับเข้าขา เอ็กซ์ สิบห้า เนาะก็คือ input นะครับ ต่อมาเลย ปึ๊บ เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ เอ็กซ์ สิบห้า จะอยู่แถวล่างเนาะ ข้างๆ เอ็กซ์ สิบเจ็ด ดูดีๆนะครับ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ ผมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มีแค่นี้ครับ อ่า อ่า โอเค เรามาดูครับว่า เอ่อ มันทำงานได้ไหมเนาะ อ่า มันจะทำงานได้ไหมนะครับ อ่า ปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมจะเอาเบรกเกอร์ขึ้นเนาะ อ่า เพื่อลอง ดูการทำงานของตัว limit switch เนาะ ว่าเราจะอะไรครับ ว่าเราจะต่อถูกไหม อ่า เรามาลอง test ดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ผมจะ เอ่อ เอามือไปแตะที่ limit switch เนาะ ไปกดดูเนาะ อ่า ว่าอะไรครับ ไฟตัว เอ็กซ์ สิบห้า มันจะแจ้งเตือนไหม ลองดูครับ สัญญาณเข้าไหม อ่า สัญญาณ เอ็กซ์ สิบห้า มานะครับ อ่า ก็แสดงว่าโอเค เราต่อถูกต้องแล้วเนาะ อ่ะ โอเคครับ อ่ะ สำหรับตัว เคนของเรา อ่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่อเพียงแค่นี้เนาะ เราก็ต่อให้มันเสร็จหมดแล้วนะครับ ตัวเคนเนาะ ตัวเคนเราต่อสาย stepper stepper ให้มันแล้วเนาะ เดี๋ยวเรายังไม่ลองเนาะ อ่ะ เราไปลองกันเนาะว่ามันทำงานได้ไหม แล้วตัวอันนี้ก็ต่อเรียบร้อยนะครับ อ่า เผื่อให้มัน reset หรืออะไรเนาะ อ่า ให้มันเป็น ตัว detect เนาะ เป็นเซนเซอร์ที่เป็น limit switch นะครับ อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า คลิปนี้เนาะ ต่อจากคลิปที่แล้วนิดหน่อยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลอง test ตัว Stepper motor เราดูครับ อ่า โอเค